อันนี้ฝันหรือว่าเห็นเลย
ไม่ฝันแล้วเห็นเลย
เห็นเลย
เห็นในญาณเลยนะ มองเห็นเลยอ่ะ
มองเห็นเลย อ๋อ
ภาพลงมาเลย จะมาไม่นานเนาะ ภาพจะมาไม่นาน แบบเหมือนเราฉายหนังอ่ะ พอให้เห็นแป๊บนึงก็ขาด ก็มาเลย ก็มาเลย ยังไงก็ต้องมาที่นี่วันนี้
ครับ
ก็คิดว่าตอนนี้จะอยู่บ้านหรือเปล่าเนาะ
สวัสดีคุณผู้ชมและสวัสดี FC ทุกท่าน ผมทิศพันธ์ ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ วันนี้ปู่ปราสาทนะครับ ชอบฝันถึงหลวงปู่สรวง อันนี้ฝันอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ฝันอะไรครับ มาถึงที่แล้วครับเนี่ย มาถึงที่กระท่อมหลวงปู่สรวงที่ไม่เคยมานะครับ อยู่แถวบริเวณบัวเชดนะครับ กำลังทำพิธีจุดขอพรหลวงปู่นะครับ ตอนนี้มีกระท่อมมี แต่ว่ายังไม่มีรูปหลวงปู่ เพราะว่านิมิตว่าหลวงปู่อยากมีกระท่อมนะ ท่านอาจจะเคยมาอยู่หรือมานั่งเล่นหรือเดินผ่านตรงนี้นะครับ กระท่อมนี้สร้างมานานแล้วนะครับ แต่ว่าจนเปลี่ยนหญ้าคาไม่รู้กี่รอบแล้ว เปลี่ยนหญ้าคากี่รอบแล้ว สามรอบ เปลี่ยนหญ้าคาสามรอบ หลักสามก็มาแล้วนะครับ ก็สามสี่ได้นะ ครั้งที่สี่แล้วครับ ตอนนี้เปลี่ยนหลังคาสามรอบ โอ้ หญ้าคา ก็อยู่ใกล้ๆ กระท่อมละสังขารหลวงปู่สรวง อยู่บริเวณอำเภอบัวเชดนะ ขยอลเตอ 19 ดอก
หลวงปู่บอกตลอดว่า ถ้าให้ถึงหลวงปู่ต้อง 19 ดอก
โอ้ ถ้าจุดธูป
ต้อง 19 ดอก
ถ้าห้าดอก
ห้าดอกไหว้พระ
ไหว้พระ ไม่ถึง
หลวงปู่ก็ต้อง 19 ดอก
อ๋อ
ในบ้านเราก็มีห้าดอก พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ แต่ถ้าไปที่วัดแค่สามดอก
ไปที่วัดแค่สามดอก
แต่ถ้าเป็นศาลหลวงปู่หรือที่อยู่ตำหนักปู่ก็เก้า
ปู่ต้องฝันอะไรสักอย่างหนึ่ง มีข้าวหลามมาด้วย มีมัน
นู่นเอ็มร้อยนี่ เราปรับកូនមក កូនក៏មកដល់ហើយបាទ កូនពីស្រុកសតប៊ី ស្រុកឌី កូនចៅបានតងស៊ីតាមសិលទៅ អោយកូនមកពីសិល កូនក៏មកមិនបាន កូនឲ្យមកខ្លះ เราឲ្យមកលេងមកសើច ឲ្យលេងឲ្យស្គាល់គ្នាកូនចៅនេះ កូនក៏មានក្លាន មានទន្លង មាន
ข้างๆ ปู่
บังคมบูชา
ท้าย
គុណគ្រូលោកអើ គុណលោកឪ ខនកូនចៅ ចុះភ្នំឡើងភ្នំ មើលមីកើតសធំ កូនមើលភ្នំបែកប្រសែង ដល់កំលែងខនលោកតា កូនប្រុសងាកូនស្រី មកឆ្ងាយនេះណា មកដល់កទួមលោកតា ខនកូនងាតង់ប្រុសតង់ងាស្រី លោកឪមកអុយមកលេង ស្គាល់ប្រទេសស្គាល់ស្មេ ស្គាល់ស្រុកស្គាល់ស្រែ កំលែងខនលោកឪគើយមក កូនចៅមិនដេញទេលើយណា បានត្រេងលោកឪគើយនៅនេះឯណា កូនប្រុសងាអុយរាប់មកដេញ មកដល់ហើយបានលោកឪគើយនៅ នៅផងយាយផងតា ក្នុងព្រៃនេះឯណាពីដើម នងស្រុកងាតាពីង ស្រុកចារេណា កូនលោកឪគើយដើរមកបានត្រេះនេះឯណា កូនប្រុសងារាប់ដេញផង អុយកូនមកតង់ប្រុសតង់ស្រី បានស្គាល់គ្នានេះហើយអានើយ កូនប្រុសស្រីមកលេងមកសើច ស្ដាប់ឌឺកូនចៅទាំងអស់នេះឯណា បានផ្លូវលោកឪគើយដើរនេះឯណា មកហូបមកស្មា មកហូបមកពិសាបានណាត្រេង មានរបស់ជាងផែនដីនេះណា លោកឪបានមកនៅពីដើមនេះឯណា ย ពីខ្មែរនេះឯងណាលើងមកពីដើម វាមានតែដប វាមានតែព្រៃ បនត្រេងស្ងាត់ណាស្រួល លោកគឺមโนបានណាត្រេង ស្ដាប់ទេកូនចៅពីនេះឯងណា អើយសាងវៀងវាងលោកឪទុកនេះញ៉ាណា បនត្រែនឯងណាលោកឪគឺយណង บูชาธรรมบูชา สังฆบูชา พุทธบูชา เอาตุปรำ
ครับ เลขเปิดฝาเครื่องดื่มบ่
ครับ
ปู่ เลขอะไรเนี่ย ฝาเครื่องดื่ม ขอดูหน่อยนะครับ โอ้ 01104 104
นะ เจ๊เลิงมนอง
เลิงมนองปู่
โกนเยอะ
สาธุ โอ้ น้ำตาไหลเลย
เอาเคยบุญอุปติบัติบันเตร
โอ้ เป็น
ปีนะ
ฝันเหรอ ปู่ฝันไหมนะครับในวันนี้
คือเมื่อเช้าปู่ให้เห็นเลยว่าให้มาหาปู่อยู่ตรงนี้มั่ง
โอ้
ให้รู้จักบ้านพี่น้อง ให้พี่รู้จักบ้านพี่น้อง ท่านให้มาแต่เมื่อวานมาไม่ได้
ก็เลยได้มา
แต่เห็นภาพมาแล้ว
แต่กระท่อม
ท่านให้มาเมื่อเช้านี้
แต่กระท่อมที่นี่เขาสร้างกี่ปีหลายปีนะ เปลี่ยนยาคาไปสามรอบแล้ว
ก็เขาไม่รู้นะ แต่ว่าท่านให้เห็นเมื่อเช้าเนี่ย เห็นเป็นกระท่อมใหญ่นะ
กระท่อมใหญ่กว่านี้ อ๋อ
แต่อาจจะเห็นในภาพนะ อาจจะเป็นกระท่อมใหญ่ รูปแบบให้เห็นหมดเลย
อ๋อ แสดงว่าท่านอยากได้กระท่อมใหญ่
ท่านว่าอยากได้กระท่อมใหญ่เพื่อลูกหลานมาได้อาศัย
อ๋อ อันนี้เล็กเกิน
ท่านบอกให้ลูกหลานมาเล่นมากิน ท่านบอกงี้ มาสถานที่หลวงปู่เคยมากินมานอนอะไรเงี้ย สมัยก่อนในเป็นดงเป็นป่าไง
ก็เลยวันนี้เอาข้าวหลามมาถวายท่านด้วย เอ็มร้อย เลขก็น่าจะเอาเลขตัวเดิมตัวนี้ 104 นะครับ อ๋อ ฝาที่ฝายปู่วันนี้ แล้วก็ฝันว่าปู่ไปบอกเลขอีก
อาจารย์ขึ้นมา
อาจารย์อนุชิตก็ท่านก็มาที่นี่ด้วยนะครับ ขออนุญาตถ่าย ครับคุณผู้ชมนะครับ 194 เด้อนะครับ เมื่อกี้ในส่องในกล้องไม่ชัด 1949 นะครับ เลข 9 เด้อนะครับ 194 194 นะครับ
มีบุญ
194ครับคุณผู้ชม194กระท่อมนี้
มีบ้านเรา
หญ้าคานี้เอสนะครับเคยมานี่เอสครั้งเปลี่ยนใหม่ก็คือเอสมาเห็นก็เลย บริจาคนะครับยาคาจำนวน500นะครับเนี่ย ทั้งที่ นะไม่เคยรู้จักนะครับแต่ว่า เห็นแล้วก็เป็นสถานที่หลวงปู่นะครับก็เลยเกิดความศรัทธานะครับแต่ไม่ได้ลงคลิปนะแต่ว่านิยาคาของเอสเปลี่ยนได้เมื่อประมาณ น่าจะ 2-3 เดือนนะ
เคยภาพใหม่
ก็
เคยเรื่อง
ผลสุดท้ายก็มีศิษย์หลวงปู่ฝันเห็นแล้วก็ท่านก็มานะครับโดยเฉพาะปู่ประสาทแล้วก็อาจารย์มิชิตท่านก็มาด้วย
เปลี่ยนสังขารใหม่แล้วเปลี่ยนร่างใหม่
ครับปู่เมื่อกี้นี้เสียงเพราะมากเลย
เสียงเพราะมากขนลุกเลยค่ะ
ขนลุกเลย คือ ทั้งขนลุกทั้งลุกอยากจะไปนั่งฟังแบบใกล้ๆด้วย
คือ ไม่ได้ซ้อมนะคะ
ไม่ได้ซ้อม
ไม่ได้ซ้อมเลย
มาเองใช่ไหมเนี่ย
มาเอง
มาเอง
ไม่ได้ท่อง
ไม่ได้ท่องไม่เคยเรียนแต่เวลาเกริ่นปุ๊บขอพรบอกกล่าวท่านจะเข้ามา
ไม่ได้ท่องเลย ไม่เคย เขาจะเข้ามา
สวมแล้วก็เข้าแล้วบอก
บอกเรื่องราว
เรื่องราว
บอกเรื่องราว
เมื่อกี้เกือบถึงหลวงปู่ก็แห้งแล้วเห็นหลวงปู่ก็แห้งเดินมากับหลวงปู่
จ้ะ
ท่านว่าหลวงปู่ก็แห้งเคยเดินกับท่าน
จ้ะ
ตรง
อ๋อ
มาที่นี่
ทางเนี้ยตรงทางนี้เลยเคยมาปฏิบัติตรงเนี้ย
ตามทางนี้ จ้ะ
หลวงพ่อเราเอาใบเกลียงคือเนื้อยืนบอรถหมดเลย
อืม
ยืนตึนเกินตันละนะ
จ้ะ
ครับ
โกนมุกเขานี่โกนมุกเขานี่
โอ้เรา มาพี่
ขึ้นไปทรงแบบไหน
ว่าไงเป็น ทรงแบบเหมือนทรงไทยนั่นแหละ
ทรงไทย
แล้วก็จะ ใหญ่กว้างคือพวกเราลูกหลานนี่ไปนั่งได้อะ
อืม
ท่านบอกว่าตรงนี้ให้ลูกหลานมานั่งกินนั่งอะไร
นั่งหลบฝนหลบอะไร จ้ะ
คุยกันท่านบอกว่าเหมือนหลวงปู่มาปฏิบัติท่านมาปฏิบัติในดงในป่าแต่ก็ มีเพื่อนฝูงมามานั่งมาคุยกันบางองค์ก็เอาของมาไว้ในดินไม่ได้เอาไป
จ้ะ
ใต้นี่มีของดี
ได้
ใต้นี้อ๋อ
บอกให้ แต่มันนานมากอะ
จ้ะ
นานมาเรายังไม่เกิดมั้ง
ไม่ถูกเนาะ
แต่ว่าเหมือนเมื่อแต่ก่อนเหมือนพี่เขาบอกว่า พี่ลูก ลุงเนาะเขาก็ได้แฟนคนบ้าน ที่นี่นะ
จ้ะ
อืม
เขาว่าเห็นหลวงปู่แต่ก่อนก็วิ่งหนีกลัว พี่สาวนะ
ค่ะ
ว่าหลวงปู่จะไล่จับ สาวๆ
จ้ะ
กลัววิ่งหนีมาพี่กลัว
พากันกลัว
หลวงปู่มาก
เผื่อท่าน
แต่เขาเคยเห็นเนาะ
จะ
แล้วเมื่อกี้ก็เห็นเนาะ
แล้ว ท่านหลวงปู่จะจับด้วย
เพื่อเราเป็นโรคอะไรเขาจะจับให้ใคร
ท่านจะสะเดาะเคราะห์ใช่สะเดาะเคราะห์
อืม
มีโรคอะไรสะเดาะเคราะห์ให้
จ้ะ
คนก็กลัวเนาะ
อืม
นี่แกก็ยังอยู่ทุกวันเนี่ยพี่เพื่อ
อ๋อครับ
บางเพื่อเสาะใน เมียกลัวอะไร
ครับได้มาถึงที่ ปู่ให้มาที่นี่ วันก่อนก็ฝันว่าได้ไปกับหลวงปู่แล้วก็หลวงปู่ให้
คือ
ล้วงทวารล้วงทวาร
หลวงทวาร นี่ไง
นี่ไงแต่เลขยังอยู่เหมือนเดิมไหมแต่ปู่
ก็มาเปิดฝาถวายปู่เมื่อกี้
ก็
หนึ่งเหมือนเดิม
11แต่เป็น194 1194
ก็ดูเอา
ดูเอา
94 ลิกได้
อ๋อ
สี่ ใช่
194 64 94
หนึ่งมีสิทธิ์นะ
ก็19เหมือนเดิมเลขปู่ล้วงทวารน่ะ
เก้าเก้ากับสี่หนึ่ง มาบนมาล่างเนาะ
อ่ะก็ปู่บอกว่าล้วงทวารหลวงปู่
ล้วงทวารปู่อย่างเงี้ย
ปู่ให้อะไรนะ19เขียนให้19เนาะ
ก็ นี่เมื่อเช้าซื้อไว้แล้ว
อ่ะ
ซื้อไว้แล้วเนี่ย
ซื้อไปแล้ว อ่ะ
18
18 อ๋อ
ตะปูก็ 8หลวงปู่ก็8
8อ๋อ 88
ซื้อ 8118ไว้
อืม
มันก็ต้องมี9หนึ่งมี9
จ้ะ 9
หนึ่ง
ปู่
มองแล้วมองเอกมองแล้วมองเอกที่ว่าไปว่าจะไม่ซื้อนะ
อาจจะซื้อขึ้นซื้อลงได้นะปู่
ซื้อขึ้น
คุณผู้ชมนะครับวันนี้ก็ ปู่นะครับถ้าอยากได้กระท่อมขอเลขนี้ออกนะครับ เจ้าของกระท่อมนะครับนอจุดธูป ขอ3ตัวหลวงปู่นะครับเนาะขอหลวงปู่สวงนะครับ พอเกิดจากความฝันของปู่ปราสาทนะท่านก็มาถึงที่นี่แล้วว่าปู่ตรงนี้ปู่เคยมาพักอาศัย เป็นสถานที่หลวงปู่พักอาศัยบางทีหลวงปู่มาพัก นะครับสถานที่หลวงปู่เคยพักอาศัยนะครับคุณผู้ชมนะครับขอเลข3ตัวถ้าเลขนี้ออกจะมาทำกระท่อมที่นี่โอ้327นะครับเลข327 7กับ1ตัวเดียวกันนะครับ7กับ1ตัวเดียวกันนะครับ327หรือว่า321ก็ได้หรือว่า831ก็ได้อะ ดูชัดๆเลยคุณผู้ชมนะ327หรือว่า3773 2772โอ้ยเลข อีกแล้วเลขดังอีกแล้ว327จะมาจริงๆบ่27นะครับคุณผู้ชมทำไมเจอแต่เลขแบบนี้เนาะ วายเนาะลอตเตอรี่ก็ไม่มีขายละ327 327อ่ะขอให้คุณผู้ชมนะครับเฮงๆรวยๆสาธุสาธุ
พอนะพอจะต้องไปแล้ว
ไม่ไปไม่ได้
ครับพ่อไม่ไปไม่ได้มันต้องมา
ก็เลยต้องมา
ต้องมา
อันนี้ฝันหรือว่าเห็นเลย
ไม่ฝันแล้วเห็นเลย
เห็นเลย
เห็นในยานเลยนะมองเห็นเลยอ่ะ
มองเห็นเลยอ๋อ
ภาพลงมาเลยจะมาไม่นานเนาะภาพจะมาไม่นานแบบเหมือนเราใช้หนังอ่ะ พอให้เห็นแป๊บนึงก็ขาดก็มาเลยก็มาเลยยังไงก็ต้องมาที่นี่วันนี้
คือ ครับ
ก็คิดว่าตรงนี้